ต้องห่วงแค่เผลอคิดถึงทะเลน่ะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill. Skill ultimate An enemy has been defeated.
เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะผมนะนี่คาเมลอ Channel กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสกินใหม่ของเจ้า Dolia กันนั่นเองนะผมนะเพิ่งมาเลยก็ เปิดขายในร้านค้าในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คูปองนะผมนะก็มีกล่องสุ่มด้วยนะกล่องละหนึ่งคูปองก็ไปหาจัดกันได้นะผมนะส่วนผมเนี่ยเปิดเช่าเอามารีวิวเอานะทุกคนนะ <laughs> เป็นสายฟรีสายประหยัดนะผมนะ ก็สกินนี้เนี่ยมาในธีมสีทองนะผมนะมีการเปลี่ยนเอฟเฟกต์การโจมตีเอฟเฟกต์สกิลทั้งหมดแต่ว่า สกินนี้เนี่ยไม่มีเอฟเฟกต์วาร์ปนะผมนะเพราะว่าเป็นสกินในระดับ legend นะ เรียกได้ว่าเพิ่งเข้ามาไม่นานเนี่ยก็มีสกิน legend เป็นของตัวเองเลยค่อนข้างที่จะ
แสง
สุดยอดมากเลยนะ
ก็จะยังส่องประกายในใจฉัน
นี่ฮะเอฟเฟกต์การลงน้ำเนี่ยก็กลายร่างกลายเป็นปลาบู่ทองนะ <laughs> สกิลก็ออกโทนสีทองทองเหลืองๆหน่อย ก็ถือว่าจะมาสอนการเดินเกม Dolia คร่าวๆเลยแล้วกันนะ ไม่ผมก็ไม่ค่อยถนัดตัวนี้หรอกไม่ค่อยได้จับเล่นนะใน rank โดนแบนบ่อยเหลือเกิน ก็ต้นเกมเนี่ยเราสามารถกดฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีนะเนื่องจากว่า Dolia เนี่ยสามารถตีไปด้วยเดินไปด้วยได้แบบนี้นะผมนะก็สกิลหนึ่งไล่ต้อนซานิสไปฮะทำให้เขาเจ็บๆได้มากที่สุดตรงนี้เวลสองแล้วซานิสพยายามจะวิ่งมาใส่ผมให้มากที่สุดแล้วโดดออกมาก่อนตรงนี้สกิลสองของ Dolia นะก็จะเป็นกระโดดไปวางบ่อฟื้นฟูไว้นะผมนะซึ่งฮิลค่อนข้างหนักเลยใน late game เนี่ย อาจจะเอาหรือว่าล่ะซานิสกระโดดไปฮิวให้เพื่อนแบบนี้นะ เราจะขึ้นเป็นรองเท้าก่อนเลยแล้วกันนะผมมองว่า Dolia เนี่ยเดินช้าชิบหายเลยนะ <laughs> แล้วผมเป็นคนไม่ค่อยชอบอะไรที่มันช้าๆนานๆนะตรงนี้เอลสุอยู่คนเดียวแบบนี้อาจจะได้ป้อมได้ก็ได้นะผมนะเราพาเพื่อนมาได้แต่ว่าโอ้โหมึงมาจากไหนกันเยอะแยะฮะเนี่ยลืมดูเลยว่าหนึ่งนาทีครึ่งแล้วป่าเขาจบมาแบบนี้ก็ตายไปนะ พลาดไปนิดนึง ก็มากันใหม่กับทางด้านของช็อตนี้ครับผมนะฮายาวิ่งห้าวไปแบบนี้ซานิสเร่งเครื่องมาแล้วลูบูเข้ามาตรงนี้ตัวเดียวแบบนี้กด ulti มาแล้วสวนอยู่ตรงนี้มีอยู่กันสามตัวนะเพื่อนยังไม่มาซ้อนนะ ก็ยังไม่มีการ fight อะไรที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแต่ว่าฮายาเหมือนจะไม่รอดนะผมนะโดน full combo ของทางด้านวีล่าตายไปนะ ก็ไฟมังกรตรงนี้นะทีมเราเป็นซีเนียลป่าและซีเนียลโดดเข้าไปย่ำกระหม่อมและเก็บทางด้านของลูบูไปได้ตรงนี้เหลือซานิสอยู่หนึ่งตัวและตีธรรมดาเข้าไปซีเนียลเคาะหัวอยู่และเก็บทางด้านของซานิสไปได้ครับผม ก็ได้เคมทั้งมังกรทั้งคนนะค่อนข้างที่จะคุ้มช็อตนี้ เนี่ยก็ skill สองแปะเพื่อนได้ทำให้ได้รับ regen ที่ค่อนข้างไวนะ ตัวนี้ก็ตัดภาพมาทางด้านของเลนบนเปิด skill หนึ่งยัดหน้าเอลสูไปตรงนี้โดด heal ใส่ฮายาก่อนนะผมนะแล้วมีซานิสมาอยู่ด้วยแบบนี้อาจจะเล่นยากนะ ก็แปะฮายาไว้ก่อนเลยนะถ้าเกิดฮายา ulti เนี่ยเราจะได้รีและฮายาลำได้สองรอบนะค่อนข้างที่จะโกงกันเลยทีเดียวเชียวแต่ว่าตรงนี้โดนเหลาอยู่และซีเนียลลงมาแบบนี้มีทางด้านของวีล่าวิ่งตามและฮายาเข้าไปผมรี ulti ให้ฮายาอีกหนึ่งรอบและฮายาลำเข้าไปอีกหนึ่งรอบแบบนี้เหลือแค่เอลสุหนึ่งตัวที่หนีออกไปได้ผมตรงนี้ เหมือนว่าซีเนียลโอ้โหนึกว่าจะตามสุดโถนึกว่าจะกล้าไอ้หนุ่ม อ้าวแล้วตายแบบนี้ฮะเอลสุอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ก็ทำการลุมสกรรมเลนบนนะแต่ไม่น่าจะแตกละ damage น้อยเหลือเกินถ้าเปลี่ยนจากซีเนียลป่าไปตัวอื่นป่าเนี่ยน่าจะแตกนะแต่ว่าซีเนียล damage มันติ่มมาก ซานิสก็วิ่งออกมาแบบนี้แล้วก็ skill ขู่ๆไปนะเพราะว่าเราค่อนข้างที่จะห้าวไปเองเลยนะทางด้านของ Dolia เราแล้ววีล่ามาแบบนี้ ต้องถอยมาก่อนนะผมนะ ตัดภาพมาทางด้านของเลนบนอีกหนึ่งรอบแล้วเอลสูพยายามจะวิ่งมายัดแบบนี้ทำตัวมีพิรุธนะเราอ่ะเหมือนจะมีเพื่อนมาซ้อนหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจแล้ว skill หนึ่งขู่ทางด้านของเอลสูไปและฮายาเข้ามาแต่ว่ามีวีล่ามาซ้อนจริงด้วยผมเพื่อนเขามาซ้อนแบบนี้และฮายาคุราบิรำเข้าไปหนึ่งรอบผมก็กด ulti รีให้กับฮายาและฮายาเข้าไปลำเก็บเป็น double kill จากทางด้านของฮายาเตะครับผม ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะช็อตนี้แต่ว่าเสียฮายาไปไม่เป็นไรนะคุ้มมาก และมีซานิสมาซานิสนี่ประมาท Dolia จัดเลยให้อยากหนึ่งหนึ่งกับ Dolia เหรอนี่นายวิ่งไปด้วยตีไปด้วยได้ป่ะล่ะก็มาก็มาโดดออกมาแบบนี้ skill หนึ่งเราจะดี cooldown แล้วผมเรารีบกดใช้เลยผมว่าตรงนี้ผมไหวนะซานิสเขาค่อนข้างที่จะติ่มเลย แล้ววิ่งเข้ามาจะเล่นผมแบบนี้ผมมี skill สองโดดออกได้นะโอ้โหแต่ว่าโอ้โหเพื่อนนี่รักผมมากนะมาซ้อนกันแบบว่าใหญ่หลวงเลย ตรงนี้ก็เชื่อมจิตไปก่อนแล้วโอ้โหเยน่ามาจากไหนแล้วกด skill หนึ่งตันทางด้านของเยน่าไปแล้วโดน shutdown ไปได้อย่างง่ายดายนะเยน่า มีวีล่าอยู่ตรงนี้จับคนช้าหนึ่งนายเก็บวีล่าไปได้ครับผม ตีทางด้านของแอร์เบสเซอร์ดากอนก่อน ตัดภาพมาทางด้านของเลนกลางครับตรงนี้มีซานิสและคุนาบิลำเข้าไปแต่ว่าไม่ตายแล้วกดรี ulti ให้กับทางด้านของฮายาเตะก่อนอ้าวแต่ว่าอิกกี้โยนระเบิดขวดนมเก็บซานิสเป็น ultimate ไปได้ครับผม และวีล่าโผล่มาจากพุ่มซ้ายแบบนี้นะพยายามจะช่วยเพื่อนให้ถึงที่สุดแต่ว่าเยน่ามาแบบนี้เลือกช่วยได้แค่คนเดียวแล้วก็ฮายาไม่รอดครับผม ตรงนี้เราพยายามให้เวเลสดักนะเพราะว่าเวเลสยืนรอเล่นอยู่แต่เหมือนว่าเวเลสเนี่ยจะ damage ไม่มีเลยอะไรครับเนี่ยถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะเม็ดส้มด้วยนะเวเลสคนนี้ ดูอะไรดูเล่นมึนๆยังไงก็ไม่รู้นะคนนี้ เยน่าเขาโยกเลนค่อนข้างที่จะไวนะแต่ว่าเวเลสเรายังวนอยู่กลางอยู่เลย เหลือจะเชื่อครับผม ตรงนี้วิ่งหาเยน่าเลยนะเมื่อกี้ใน map เขาค่อนข้างที่จะ low จะได้หรือเปล่าฮะตรงนี้อิกกี้กำระเบิดมาแล้วโยนเข้าไปหนึ่งทีแต่ว่าอืมไม่ตายนะ เอลสุนั่งซูมอยู่ตรงนั้นฮะห้าวๆแบบนี้อาจจะมีคนซ้อนเหมือนเดิมก็ได้แล้วจริงๆด้วยฮะโดนซานิสสับหัวมาแบบนี้แต่ว่ากด skill สองโดดใส่เพื่อนไปได้ตรงนี้ซานิสหลุดเดี่ยวโรนโดอยู่ตรงนี้และเข้าไปคูดาบิลำเข้าไปแล้วแล้วเก็บทางด้านของซานิสไปได้ได้มาหนึ่งตัวแต่ว่าทีมเราเนี่ยเสีย ulti ไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเมื่อกี้ แหมละเลนบนนะจะไม่กลับไปกันจริงๆเหรอครับคุณ จริงๆควรให้อิกกี้อยู่นะเพราะอิกกี้น่าจะมีประโยชน์กับเวเลสในการ skill โซนพื้นที่นะสร้าง damage poke เมื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเข้า fight นะผมนะ แต่ก็นั่นแหละฮะเวเลสเรามึนอะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้เห็นละข้างหน้ามีทางด้านของเยน่ามาปิดอยู่แล้วพยายามช่วยเพื่อนอยู่ตรงนี้แต่ว่าเขาลำสองสยองกึ๋มมาแบบนี้พยายามจะวิ่งออกมาแล้ว flick ออกมาแล้วเหมือนจะรอดหรือเปล่าแล้วกดเชื่อมจิตให้ทางด้านของเวเลสตรงนี้เยน่าหลุดเดียวโรนโดเข้าไปแต่ว่าติดทางด้านของอาโกนี่ตายไปครับผม
An ally has been defeated.
และอิกกี้กับโดเรียอยู่กลางกันสองตัวแบบนี้จะกันไหวหรือเปล่า โยนระเบิดขวดนมไปทางด้านเอลสุค่อนข้างที่จะเจ็บมากๆนะแต่ว่าเขามีถึงสี่ตัวเลยและยังไม่เห็นวีด้าที่หายไปไหนก็ไม่รู้นะแล้วเรือเบี่ยงซ้ายมาโดนวีด้าจุบเข้ามาแบบนี้แล้วโดน ulti ยัดเข้ามาไม่รอดครับผมทางด้านของโดเรีย แล้วก็อิกกี้ก็ตามกันมาติดๆนะ แหมแล้วทางด้านของไฟนี้ฮะต้องรีบเปลี่ยนเป็นล้างเลยนะเหมือนจะไม่ไหวแล้วจริงๆกับทีม แต่ว่า wave ล่างตกอีกแล้วครับผมนะทำไมไม่เคลียร์ wave ก่อนจะ fight นะอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ skill หนึ่งสร้างพื้นที่ให้เพื่อนนะตรงนี้ฮายาฮายาเข้าไปคุณบิรำแล้วแล้วก็กด ulti รี ulti ให้อีกหนึ่งรอบแต่ว่าวีล่าติด Curse of Death ใส่ฮายาตายไปครับผม และตรงนี้เหลือแค่โดเรียตัวเดียวนะเหมือนว่าจะรู้ชะตากรรมแล้วแหละตานี้ ยังไงก็กันไม่ได้ฮะ wave ไม่ทำก่อนบวกแบบนี้ก็ใครซวยแล้วฮะ ก็ต้องพยายามหนีให้ได้ที่สุดนะแล้วเยน่ามึงก็จะโชว์ไปไหน พยายามจะผลักออกไปให้ได้แต่ว่าเยน่าก็นั่นแหละฮะไม่รอดจริงๆนะตานี้จบกันไป เป็นการรีวิว skin ที่แพ้นะผมนะ ก็ไม่เป็นไรนะช่องเรา จะแพ้จะชนะเราลงได้หมดครับผม ชิวๆ อ่า defeat เจ๋งไปเลยฮะตอนนี้ถ้าเกิดว่า off เล่นดีกว่านี้อาจจะไหวนะแบบว่าทำ wave หน่อย คือหลักการในการบวกของ อาร์ วี เนี่ยก่อนจะบวกทุกคนก็ต้องทำ wave ก่อนนะเพื่อจะแบบได้ได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนะถ้าเกิดว่าแพ้ fight ขึ้นมาอะ wave เราไม่ตก wave เราสูงอาจจะไม่แพ้ก็ได้อาจจะยื้อเวลาให้เพื่อนเกิดมากันทันอะไรแบบนี้นะ item ก็จะประมาณนี้เลยส่วนทางด้านของรายละเอียดเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผม เอาล่ะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆนะสำหรับการรีวิวสกินใหม่ของ Dolia ที่มีชื่อว่า Golden Tide หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ออกเสียงผิดหรืออ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมก็ นั่นแหละเอ่อใครที่เป็นเมนโดเรียก็ไปหาตามกันได้นะสำหรับสกินนี้เนี่ยใครที่ไม่ใช่เมนก็ อยากมีเป็นคอลเลคชันก็ซื้อไว้ได้นะเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะสวยนะสกินเอ่อ บ่อน้ำสปอนเซอร์นะเกลือแร่ อ่ะถ้าเพื่อนๆเนี่ยชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ติชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปต่อๆไปของคาเมลอดกันด้วยนะผมนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมคาเมลอดก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ